ยินดีต้อนรับกลับสู่ Our Channel แหล่งรวมรถยนต์แห่งอนาคต ที่ผสานกับความตื่นเต้นในโลกความเป็นจริง หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีอัจฉริยะดีไซน์ ล้ำสมัย และสมรรถนะไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงวิดีโอวันนี้เหมาะสำหรับคุณกดไลค์สมัครสมาชิก และไปดูกันเลยกับ 2026 BYD Song Plus 2026 BYD Song Plus เปิดตัวในฐานะ SUV ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าสามารถทั้งสวยงามทรงพลัง และใช้งานได้จริงในเวลาเดียวกันตั้งแต่แรกเห็น Song Plus มาพร้อมภาษาการออกแบบที่คมเข้ม และทันสมัยด้านหน้าโดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหล ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศ พลศาสตร์ด้านข้างดูสมดุล และพรีเมียมส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ที่ทอดยาวทำให้รถดูทันสมัย และมั่นใจยิ่งขึ้นบนท้องถนน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ 2026 Song Plus คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความใส่ใจในด้านความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ภายในกว้างขวางวัสดุคุณภาพดีและออกแบบอย่างพิถีพิถันพื้นผิวสัมผัสนุ่มงานตกแต่ง ที่ดูหรูหรา และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้บรรยากาศภายในดูพรีเมียมเกินคาดจุดเด่นสำคัญคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบหมุนได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ BYD รองรับการเชื่อมต่ออัจฉริยะระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบนำทาง และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ สถานะแบตเตอรี่ และโหมดการขับขี่อย่างชัดเจนพวงมาลัยออกแบบมาให้จับถนัดมือเหมาะ ทั้งการขับในเมือง และการเดินทางไกลเบาะนั่งกว้างนุ่ม และรองรับสรีระได้ดีทำให้ Song Plus เหมาะสำหรับครอบครัว และการใช้งานประจำวันผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะเหลือเฟือส่วน พื้นที่เก็บสัมภาระก็เพียงพอสำหรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ในด้านสมรรถนะ 2026 BYD Song Plus โดดเด่นอย่างแท้จริง โดยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วนรุ่นไฟฟ้ามอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลและตอบสนองทันใจเหมาะกับการขับขี่ในเมือง และยังมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วบนทางหลวงส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ผสานความประหยัดของพลังงานไฟฟ้ากับระยะทางการขับขี่ที่ยาวขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน เทคโนโลยีแบตเตอรี่คือจุดแข็งของ BYD และ Song Plus ก็ได้รับประโยชน์จาก Blade Battery รุ่นล่าสุด ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัย อายุการใช้งานที่ยาวนาน และประสิทธิภาพพลังงานที่ดีขึ้น รองรับการชาร์จเร็ว ช่วยประหยัดเวลาและระยะทางการขับขี่ที่น่าประทับใจทำให้ไม่ต้องชาร์จบ่อย ด้านความปลอดภัยก็ครบครันไม่แพ้กัน 2026 Song Plus มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว 2026 BYD Song Plus คือ SUV ที่ผสมผสานดีไซน์ ทันสมัย เทคโนโลยี ล้ำหน้าสมรรถนะที่น่าประทับใจ และความประหยัดพลังงานได้อย่างลงตัวเห็นได้ชัดว่า BYD ตั้งใจท้าชนคู่แข่งรายใหญ่ ด้วยฟีเจอร์ที่ครบครัน และความคุ้มค่าในระดับราคาที่แข่งขันได้ และนี่คือการรีวิวของเราวันนี้บน Our Channel หากคุณชอบการพาไปเจาะลึก 2026 BYD Song Plus แบบนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของการขับขี่ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า